สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องมะเขือนะคะ วันนี้น้องมะเขือจะมารีวิวนิยายชายหญิงเรื่องวิวาห์นักล่า มีลิขสิทธิ์ในไทยอยู่กับสำนักพิมพ์ Peony เรื่องนี้เป็นแนวแฟนตาซี รักโรแมนติก ดราม่านิดๆ setting ต่างๆในเรื่องจะมีความยุโรป เนื้อเรื่องเข้มข้น ระทึกน่าติดตาม ฉาก NC แซบบรรยายละเอียดยิบ ใครที่ชอบสายแซบ พระเอกร้อนแรงอย่างกับไฟเออร์ หุ่นล่ำเซ็กซี่ขยี้ใจ นางเอกสวยฉลาดใจเด็ด อยากแนะนำให้ลองอ่านเรื่องนี้เลยค่ะ มันสนุกมาก น้องมะเขืออยู่ทีมพระเอก บอกเลยว่าอวยสุดๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถลองไปอ่านแบบรายตอนได้ที่MaReads เลยค่ะ เดี๋ยวน้องมะเขือจะแปะลิงก์สำหรับอ่านไว้ใน description ใต้คลิปนี้ ส่วนแบบรูปเล่ม มีข่าวว่าใกล้จะออกเร็วๆนี้ค่ะ คำเตือน ในเรื่องมีการต่อสู้ที่ค่อนข้างป่าเถื่อน มีบรรยายสภาพการตายที่น่าสยดสยอง มีฉากเลือด มีคำพูดที่หยาบโลนของตัวละคร และอาจขัดต่อความเชื่อทางศีลธรรมอันดี ผู้ฟังที่มีอายุน้อยกว่า 25 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เนื้อหาต่อไปนี้มีสปอย นางเอกของเรื่องมีชื่อว่า เลอา เดอเอสเทีย มีหน้าตาที่งดงาม ผมสีเงินสลวย เอวบาง ร่างเล็ก เป็นเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์แห่งอาณาจักรเอสเทีย แม่ผู้ให้กำเนิดคือราชินีองค์กร เดิมทีราชินีองค์กรเป็นแค่หญิงบ้านนา เธอถูกปลดจากตำแหน่ง เพราะหลังจากที่เธอคลอดเลอา เธอก็กลายเป็นหมัน ทำให้ไม่สามารถมีทายาทชายได้อีก และเธอยังถูกเนรเทศให้ออกจากวัง หลังจากนั้นไม่นาน มีการประกาศว่าราชินีองค์กรได้จากโลกนี้ไปแล้ว ซึ่งทุกคนต่างบอกว่าเป็นการฆ่าตัวตาย แต่ความจริงแล้วอาจจะถูกลอบฆ่าก็เป็นได้ พระราชาที่เบื่อหน่ายกับความรักครั้งเก่านี้อยู่แล้ว จึงตัดสินใจแต่งงานใหม่แบบติดจรวดกับคุณหนูตระกูลสูงศักดิ์ ทำให้เลอาต้องใช้ชีวิตในวังภายใต้การดูแลของราชินีองค์ใหม่ พูดง่ายๆก็คือ แม่เลี้ยงใจร้ายนั่นเอง และยังมีน้องชายคนละแม่ที่เกิดจากราชินีองค์ใหม่กับพระราชาด้วย ซึ่งเขาก็ได้ถูกแต่งตั้งขึ้นเป็นองค์รัชทายาท เลอามักถูกน้องชายคนนี้รังแกอยู่เสมอ ยิ่งไปกว่านั้น พระราชาและพระราชินีองค์ใหม่ ยังลอบมีสัมพันธ์ลับกัน ก่อนที่แม่ของเลอาจะถูกปลดออกจากตำแหน่งซะอีก ช่างเป็นราชวงศ์ที่เน่าเฟะสิ้นดี ทั้งชีวิตนี้ของเลอา ทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกคนในราชวงศ์ลิขิตเส้นทางไว้ให้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการวางตัว การศึกษา การใช้ชีวิต รวมไปถึงการแต่งงานทางการเมือง กับดยุคแห่งโอเวอร์เต้ ซึ่งเขาแก่กว่าเธอถึง 25 ปี แม้แต่หน้าของเขา เธอก็ยังไม่เคยเห็น เธออดทนทำเพื่อราชวงศ์มาทั้งชีวิตแล้ว มีเพียงการแต่งงานที่ไม่ต่างจากการขายเธอนี้เท่านั้น ที่ต่อให้เธอต้องตาย ก็จะไม่มีทางยอมรับเด็ดขาด ชีวิตที่เกิดมาแล้วเหมือนไม่ใช่ชีวิตของตัวเองแบบนี้ สู้ทำให้มันพังด้วยมือของตัวเองเลยดีกว่า เธอเริ่มวางแผนในใจ และแผนการนี้ต่อให้ต้องตาย ก็ยอม ในคืนนั้น หลังจากที่เลอารู้ว่าอีกไม่นานจะต้องถูกบังคับให้แต่งงาน เธอตัดสินใจหนีออกจากวัง และเดินทางไปยังตรอกโคมแดงที่เต็มไปด้วยสถานเริงรมย์ ไม่ต้องบอกก็คงพอเดาได้ว่า เธอมาที่นี่ทำไม เธอมาที่นี่เพื่อที่จะมาทำลายความบริสุทธิ์ของตัวเอง เพราะสำหรับหญิงสาวสูงศักดิ์ชาวเอสเทียนั้น การเสียความบริสุทธิ์ก่อนที่จะแต่งงานคือความอัปยศสูงสุดของวงตระกูล และในพิธีแต่งงานก็จะต้องมีการตรวจพรหมจรรย์ เมื่อตาแก่ที่ขอเธอแต่งงานรู้ว่า เจ้าหญิงที่ซื้อมาด้วยราคาแพงมหาศาลเป็นเพียงของมีตำหนิ ก็จะต้องโกรธแค้นมาก จนพานมาลงที่ตระกูลเอสเทียที่ขายของย้อมแมวให้อย่างแน่นอน และข่าวของเธอก็จะลือไปทั่วอาณาจักรว่าเจ้าหญิงได้สร้างความอัปยศไว้เพียงใด ราชวงศ์จะขาดความน่าศรัทธา สุดท้ายต้องตกอับจนล่มสลาย แค่เลอาจินตนาการถึงเรื่องที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ เธอก็มีความสุขแล้ว แต่ช่างน่าเสียดาย ที่ก่อนเธอจะได้เห็น เธอก็คงจะตายไปตั้งแต่คืนวิวาห์ซะแล้ว เลอาเดินมาจนถึงโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง เธอได้นัดซื้อบริการชายไว้ล่วงหน้าเรียบร้อย เมื่อเข้าไปข้างใน เธอมองไปรอบๆร้าน ข้างในเต็มไปด้วยชายฉกรรจ์ที่เมามาย สนุกสนานกันอย่างเต็มที่ เธอหยุดสายตาไปที่ชายคนหนึ่ง ที่มีลักษณะตรงตามที่นัดไว้ เขานั่งอยู่ที่มุมสุดของร้าน สวมผ้าคลุมสีเขียวหม่น ร่างกายสูงใหญ่ เลอาเดินไปที่โต๊ะที่เขานั่งอยู่ พร้อมกับถามว่า คู่นอนของข้าในวันนี้คือเจ้างั้นหรอ ชายคนนั้นตอบว่า ก็น่าจะเป็นเช่นนั้น จากนั้น เลอาก็พูดว่า ตามมา คือบนโรงเตี๊ยม มันจะมีห้องที่เลอาเช่าสำหรับหนึ่งคืนเตรียมไว้แล้ว ชายคนนั้นลุกตามมาแต่โดยดี ไม่พูดไม่จา พอมาถึงห้อง ชายคนนั้นก็ถอดผ้าคลุมออกทำให้เลอาได้เห็นหน้าตาและหุ่นของเขาชัดๆ ตอนที่เขานั่งอยู่ที่โต๊ะ ก็ตัวใหญ่มากแล้ว แต่พอมายืนอยู่แบบนี้ ยิ่งตัวใหญ่ ร่างกายกำยำมาก เขาสูงกว่าเลอามาก ไหล่กว้าง มัดกล้ามเนื้อทุกส่วน แน่น ดูแข็งแรง ผิวสีแทนเข้ม เส้นผมสีน้ำตาลเข้ม ดวงตาสีทอง เปล่งประกาย แววตาดูดิบเถื่อน โครงหน้าคมชัดหล่อดุดัน รูปลักษณ์เหล่านี้ขับให้ชายตรงหน้าดูน่าหลงไหลองอาจ เลอารู้ได้ทันทีว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เขามีชื่อว่าอิชชาคาน ซึ่งเขาก็คือพระเอกของเรื่องนี้นั่นเอง เขาคือคนในเผ่าคูคาน เผ่านี้คือเผ่าที่มีความดุร้าย เพราะสืบเชื้อสายจากสัตว์เดรัจฉาน ด้วยความระแวง เลอาจึงพูดขึ้นว่า ข้าไม่รู้ว่าเจ้ามีจุดประสงค์ใดจึงได้ตามมาเช่นนี้ ชายคนนั้นดูไม่ได้โกรธ เพียงหัวเราะเบาๆ แล้วตอบว่ามันสำคัญด้วยเหรอ อย่างเจ้ายังปกปิดตัวตน เพื่อมาหาคู่เล่นชั่วข้ามคืน แค่เพลิดเพลินไป ไม่ต้องคิดอะไรก็พอแล้วนี่ เขาส่งยิ้มให้เธอ ต่อจากนี้จะเป็นฉาก NC สุดร้อนแรงที่ทั้งหวานและอบอุ่น เป็นค่ำคืนแรกที่ทั้งพระเอกและนางเอกลืมไม่ลง ตราตรึงไปชั่วชีวิตแน่นอน น้องมะเขือบอกเลยว่าพระเอกคือดีมาก พระเอกแบบ ใหญ่ ใหญ่ทั้งตัวจริงๆ NC บรรยายละเอียดยิบทุกขั้นตอน ประหนึ่งว่าเราได้ที่นั่ง VIP ลากเก้าอี้มานั่งดูอยู่ข้างเตียงเลย น้องมะเขือเลยจะขอลาไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ ให้เพื่อนๆลองไปพิสูจน์ความปังด้วยตัวเองดีกว่า บอกเลยว่าเพื่อนๆอาจจะตกหลุมรักพระเอกแบบไม่รู้ตัวเหมือนน้องมะเขือก็ได้ แบบนี้มันสเต็กเลยอ่ะ พอตื่นมาตอนเช้า พระเอกก็เอาอาหารเช้ามาเสิร์ฟให้นางเอกกินถึงเตียงเลยจ้า อิชาคานถามว่าเรามาต่อกันไหม แต่เลอาปฏิเสธบอกว่าแค่คืนเดียวเท่านั้น แล้วก็ขอกลับวัง ก่อนกลับวังยังวางเหรียญทองเป็นค่าบริการไว้ให้ด้วย พระเอกยิ้มและพูดว่า ช่างเอื้อเฟื้อค่าตอบแทนยิ่งนัก แล้วพบกันอีกครั้ง นายหญิง นางเอกยิ้มตอบ แต่ไม่ได้พูดอะไรอีก และคิดว่าเธอคงไม่มีโอกาสได้พบกับเขาอีกแล้ว เพราะอีกไม่นานเธอก็จะต้องตาย หลังจากที่เลอากลับมาถึงวัง ในคืนนั้น ใกล้กับบริเวณวัง อิชาคารขึ้นไปนั่งบนต้นไม้ จ้องมองไปที่วัง เขานึกถึงสตรีที่เคยผ่านพบเมื่อนานมาแล้ว ตอนนี้นางถูกกักขังราวกับตุ๊กตาอยู่ภายในวัง เขาพูดกับคนสนิทข้างกายว่า นางคงจำข้าไม่ได้สินะ งั้นไปพบเจ้าหญิงกัน ไม่กี่วันถัดมา ในวังกำลังเตรียมงานเลี้ยงต้อนรับราชาของชนเผ่าคูคาน สาวใช้ในวังต่างพากันซุบซิบว่า ราชาเผ่าคูคานเป็นบุรุษหนุ่มรูปงามมาก เลอาได้ยินก็ไม่ได้สนใจอะไร เพียงแต่จู่ๆเธอก็นึกถึงชายที่เธอร่วมหลับนอนด้วยในคืนนั้น เขาช่างดีเหลือเกิน แต่คงไม่ได้พบกันอีกแล้ว เมื่องานเลี้ยงเริ่มขึ้น ณ โถงอันหรูหรา เสาหินประติมากรรมต่างๆ ทำจากหินอ่อน บัลลังก์สร้างด้วยทองคำ ประดับด้วยงาช้างและอัญมณี เลอานั่งประจำตำแหน่ง เธอสวมชุดที่ขับให้เธอยิ่งงดงามโดดเด่นเหนือผู้ใด เธอสบตาและทักทายแขกพอเป็นพิธี และแล้ว ประตูใหญ่ก็ถูกเปิดออก การปรากฏตัวของเหล่าคุกคานผู้งดงามทำให้เสียงอุทานดังขึ้นโดยทั่ว พวกเขาสวมเสื้อผ้าต่างถิ่น ร่างกายกำยำได้สัดส่วน รูปหน้าช่างคมเข้ม และมีบุรุษที่รูปลักษณ์โดดเด่นเหนือใคร ท่ามกลางเหล่าคุกคาน เขามีผิวสีแทนดูสุขภาพดี เขาค่อยๆก้าวไปข้างหน้าอย่างเนิบช้า ราวกับกำลังทอดน่อง และร่างกายที่แน่นไปด้วยกล้ามเนื้อแข็งแกร่ง ในตาสีทองอำพัน เขาค่อยๆกวาดตามองในห้องโถง จนสายตามาหยุดอยู่ที่ตรงที่เลอานั่งอยู่ เลอาถึงกับใจเต้นรัว จนเหมือนหายใจไม่ออก ท่าทางที่ดูเกรงขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดของเธอ ล้วนอยู่ในการจับจ้องของอาชาคาร เขาเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าเหล่าเชื้อพระวงศ์ อิชาคารยิ้ม พลางกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่มก้องกังวาน ขอให้เอสเทียเจริญรุ่งเรือง และแนะนำตัวเองว่า ราชาแห่งคูคาน อิชาคารพะยะค่ะ วินาทีนั้น เลอาตกใจจนกำชายกระโปรงตัวเองเกือบจะขาด กรี๊ด เขาคือผู้ชายคนนั้น คนที่เธอเพิ่งซื้อบริการไปเมื่อไม่กี่วันก่อน เอาแล้วไง ดูเหมือนเรื่องราวต่างๆจะเริ่มยุ่งเหยิงแล้วสิ แบบนี้เลอาจะทำยังไงต่อไป คงไม่ใช่ว่าอิชาคานตามมา เพราะอยากให้เธอรับผิดชอบในตัวเขาหรอกใช่ไหม แล้วเรื่องราวที่ดูมีลับลมคมใน ในตอนที่อิชาคานพูดถึงเลอาในคืนนั้น มันหมายความว่ายังไงนะ ถ้าอยากรู้ว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเพียงคืนเดียว จะกลายมาเป็นสายใยรักนิรันดร์ได้หรือไม่ เพื่อนๆต้องลองไปหาคำตอบในเรื่อง วิวาห์นักล่าด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ วันนี้น้องมะเขือขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ วันนี้น้องมะเขือขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย